สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับหลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามาว่า ในช่วงปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ค่ะ จะมีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่จะเกิดในช่วงไหน ถึงจะลงในปีงบประมาณ 2569 ได้นะคะ ก็วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับท่านที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ก็คือจะเริ่มลงตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2509 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2510 ก็คือท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 นะจ๊ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี ในปีงบประมาณ 2569 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 หากท่านอายุครบ 60 ปี ในวันที่ 1 ในเดือนที่ท่านเกิด ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป อันนี้ก็คือกรณีที่เกิดในวันที่ 1 ถ้าหากไม่ใช่เกิดในวันที่ 1 ก็จะได้เริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป เป็นไปตามระเบียบการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีล่าสุดก็คือปี 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่าน ไม่ควรให้เกินเดือนที่จะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านสะดวกช่วงไหนท่านก็ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ ไม่ควรเกินเดือนที่จะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บางธนาคารถ้าเราไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะคะ ค่ะ ธนาคารอาจจะปิดบัญชีโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์ แต่จะเสียเวลาค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ก็คือจะเริ่มลงตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ก็คือท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 ก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2509 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2510 นะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไม่ควรเกินเดือนที่จะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ